FC ครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอามื้อนี้มาขอภูมินาพี่น้อง เนาะขอภูมินา งวดวันที่2มกราคมครับผมเนาะ มานำกันพี่น้องมารับชมรับฟังนำกันครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ก็คือเนื่องจากว่า ปู่ให้2งวดติดแล้วพี่น้อง งวดแรกก็43ก็ได้เนาะงวดที่ผ่านมา ก็ ครับผมงวดที่ผ่านมาก็ได้21พี่น้องได้21ครับผมงวดที่ผ่านมา21เนาะเอา งวดที่ผ่านมา21ครับผม เนาะงวดที่ผ่านมา21ครับ ตะวัน เป็นนัก14หลาย เนาะเอางวดนี้มาขอไม้พี่น้อง ขอปู3ตัวเลย แล้วก็มี ได้ธูปมาพร้อมพี่น้อง ได้ธูปมาพร้อมครับผมเนาะ กับมารอดน้ำกัน มุมนี้ ได้ธูปมาด้วย จุดธูปเสียงทายพร้อมได้พี่น้องเด้อจุดธูปเสียงทายให้ด้วยแล้วก็จะ ขอให้พร้อม เนาะ มีแป้งมีธูปครับ ก็มีอันนี้ให้ปู่ด้วย ปู่เด้อ วันที่ 2 มกราคม 2568 ขอให้ปู่เปิดหูเปิดตาเปิดโชคเปิดหมัน ขอ3ตัวเด้อปู่เด้อตัวใดกะให้ปู่เสียใจ มื้อนี้ลูก มีลูกยูทูบมาพร้อม เนาะเขียนใส่ธูปก็ได้ หรือว่า เปิดตา ลูกที่ขอซองทาแป้งพร้อมเด้อปู่เด้อ เนาะขอให้ เห็นแก่ปู่เด้อปู่เด้อ ลูกหลานในน้ำเลย มาไหว้แล้ว ปักธูปปักเทียนแล้ว เนาะแล้วก็ ขอจุดธูปเทียนทายพร้อม ขอโชคขอหมานพร้อมเด้อปู่เด้อ พี่น้อง เอาตามนั้นครับผมเดี๋ยวรอ ติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันได้เพียงเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะเป็นกำลังแรงใจครับ นะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม มักกะจัดขัดกะพันเนาะ ที่ผมจะขอให้ ได้โชคได้มัน ร่ำไปด้วย ปวดดีปวดสิ่งให้เอฟซีเพิ่นปวดดีปวดสิ่งเด้อปูเด้อ ขอหมองนี้แหละปูเอ้ย ได้โชคได้มัน เนาะ อ๋อ โชคได้มันนะปูอ๋อแป้งหอมทั้งว่าบาน แป้งหอมทั้งว่า โอ้ โอ้แป้งสีชมพูไว้ต่อยให้น้าบาน แป้งสีชมพูให้น้าปูเอ้ย โอ้ นี่แป้งสีชมพูพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามาส่องดูด้วยกันครับผม แป้งสีชมพูเอาสีม่วงสำหรับบาทเนี่ย เอามาส่องเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ส่องดูด้วยกันครับผม เห็นแล้วเนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ จุดนี้ได้พี่น้องเด้อ เห็นที่ไหนช่วยแอดมินคอมเมนต์เข้ามาครับ จุดนี้ครับ โอ้เอาแป้งที่เอาแป้งสีนี้ให้เนาะบาท แต่แป้งไม่หรอ เอาจะขอ อธิษฐาน นี่ถูกมาพร้อมพี่น้อง เพื่อได้2 ตัว 3 ตัว อ้าว เว้ยถูกนี้ก็ขอให้ โชคให้มัน ปูเขียนใส่เด้อ ขอสามตัว สามตัวท้ายรางวัลที่ 1งวดประจำวันที่ 2 มกราคมครับผม แล้วก็เลขล่างสองตัว ขอได้ปูเด้อ เดี๋ยวจะเขียนใส่นี่ เอาใส่อย่างนี้เลยพี่น้อง สาธุ เอา มาลุ้นไปด้วยกันบาดนี้พี่น้อง ฝากต้อน FC สุขุทุกคนครับผม มาลุ้นเลขธูปไปพร้อมๆกันครับ แล้วก็ส่องดูด้วย ส่องดูด้วยได้พี่น้องด้วยใครเห็นตัวไหนช่วยคอมเมนต์เข้ามา ให้สองงวดสามงวดแล้วพี่น้อง เนาะ วันนี้ขอสามตัวเลย วันนี้ขอสามตัวเลย เราจะเข้าไปใกล้ๆ ยังล่ะ รอลุ้นไปด้วยกันพี่น้องเห็นตัวไหนด้วย ช่วยคอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยเด้อ ขอโชคขอหมานพี่น้องกับเพื่อ FC เนี่ยเพื่อไม่ได้โชคไม่หมานเนาะแต่ที่นี่แอดมินก็ได้อยู่เนาะแล้วก็ พี่น้อง อาจจะมีเลขธูปด้วยได้พี่น้องเมื่อนี้เนาะ เพื่อได้ สองตัวสามตัว เราลุ้นไปพร้อมกันครับ ส่องดูด้วยกันพี่น้อง ก็ เห็นตัวไหน ปูเออเปิดหูเปิดตา เปิดโชคเปิดมัน ขอสามตัว พี่น้อง เลขธูปตัวแรกเริ่มมาแล้วครับ ลุ้นเลขธูปด้วยกันครับ
เดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ได้พี่น้องเด้อเนาะสำหรับเลขธูปครับผมเนาะ ได้เป็น742พี่น้องก็อย่าลืมตัดเอาพี่น้องเนาะสำหรับเลขซอง ก็ เบิ่งนำกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะ742เลขธูปอย่าลืมตัดครับผม42 47 72นั่นแหละพี่น้องเนาะสำหรับเลขซองแอดมินเห็นเป็น64แต่ FC เห็นเป็นตัวใดก็ขึ้นกับวาสนาครับผมงวดนี้เป็นงวดที่3เลยพี่น้องเด้อ ฝากตอน FC เนาะ สำหรับคลิปเต็มรอดู EP หน้าครับผมเนาะจะเป็นยังไง เนาะเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันพี่น้องขอให้เฮงๆปังๆใส่ ปีใหม่ครับผมเนาะ ฝากจากทีมงานทางช่องครับ เนาะโชคๆมันๆครับผมส่วนตัวแอดมินเนาะเน้นไปที่64แล้วก็42นะพี่น้องเด้อ642มักจังสันครับ ฝากตอน FC ก็ภูมิหน้าครับผมเพิ่นให้มา สองงวดซ้อนแล้วพี่น้องเนาะงวดนี้ อาจจะ3ตัวแตกพี่น้อง เนาะเอาตามนั้นครับผมขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ